โอดี้ หนูจะกินอะไรลูก หืมทำไมหนูทำหน้าอย่างนั้น หนูอยากกินข้าวไหม โอ้ยจะหลับแล้ว ผมจะหลับแล้วครับ โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วหิว <laughs> อะไร ผมหิวข้าว น้ำตาลก็หิวไม่แพ้กันใช่ไหม ใช่ไหมลูก น้ำตาลก็หิวใช่ไหม หมากินโจ๊กได้ไหมเนี่ย ฮะ โอดิ
มันเป็นไหมคนอยากกินโจ๊ก
โอดิ มึงง่วงมึงก็ไปนอนไป นะ ทั้งง่วงทั้งจะกิน นะจะหลับอยู่แล้ว อ่ะนั่งลงลูก เออ นอนรอ นอนรอ นั่นชื่อโอดี้นะครับ ตัวสีขาว อันนี้ชื่อน้ำตาลครับ น้ำตาล ตาล ตาล หันหน้ามา สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้ำตาล หนูเป็นแม่โอดี้นะคะ หนูเป็นแม่ของโอดี้ค่ะ หนูเป็นเด็กดีค่ะ